ก่อนเสิร์ฟของปลื้มจิตค่ะ โอ้ไหลมาลูกนี้สวยค่ะคาริน่า โอ้เสิร์ฟมาค่อนข้างดีค่ะมาริกา เวต้าค่ะเสิร์ฟ ขึ้นตีมา เป็นคะแนน ได้ลงมาด้วยค่ะสุทัศตา เอ้าเซตมาลูกนี้ไม่รู้กันนะคะ มาริกาอาจมาเป็น เสิร์ฟค่ะสุทัศตา กาญจนาตีฉลับบล็อกลูกนี้ โอ้โห โอ้อัดมาลูกนี้รองได้ค่ะ แต่ว่าเหมือนจะตีไม่ข้ามนะคะปนัดดา แล้วยังเกี่ยวได้ค่ะจังหวะตีของปนัดดา หวางข้ามมา สุพรีมให้ปนัดดาเอานี้ปิดได้แล้วค่ะ เอาชนะไปได้ในเซตที่3นะคะ 25-14 คะแนนค่ะ สรุปผลการแข่งขันนะคะสุพรีมชลบุรีเทคเอาชนะนครราชสีมาคิวมินซี วีซีไปได้